ความเดิมตอนที่แล้ว นี่เมื่อวาน แต่จะเปิดสามเสียบได้ใบนี้ใบเดียว แต่ดันใหม่นี่รู้สึกว่าฟาร์มเร็วเหมือนกันนะ ดูเมื่อวานนี่ เมื่อวานอยู่ที่ ครึ่งหลอด อี เอ็กซ์ พี ข้างบนเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดครึ่งหลอด มองเห็นไหมวะ จอนบังเนี่ยเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดดู ปกติ วันนี้ จะอัพอยู่แล้วแล้วก็ได้ค่าโปรเรเปียมา จากเวลห้าสิบเป็นเวลหกสิบแปดได้มาสิบแปดเวล
これからどうする？Oh my god!
โคตรโหดโคตรอันตราย สรุปดันใหม่นี่ ฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มนี่เหมือนเป็นของแถมอะรู้สึกว่าอยากได้ค่าโปรมากกว่าเนี่ย ของดีของเด็ด โอเค แล้วเราก็วิ่งมาถึงหน้าบ้าน วันนี้ไม่มีสะเก็ดเกลือซะด้วย เมื่อวานแม่งหนักมากเลยบอกเลย เยี่ยมมากสาวเต็ปออก skill เดียว skill แบบโคตรไร้ประโยชน์ขั้นสุด โอเควันนี้แหละ วันนี้แหละมันจะไม่ มันมันจะไม่เกลือหรือเปล่านะ ก็คือเราได้เพชรได้เพชรกิวมาแล้ว วันนี้มันแจกเพชรกิวมาแล้ว มาต่อกันสอง step ที่เหลือ สะได้ใบไหนก็ได้อะถ้าเกิด skill อันนี้ เฮ้ยเมื่อกี้แบบว่า โปรแกรม อัดจอค้างเฉย แม่งเป็นลางแหละ จะกดเปิดแม่งค้างเว้ย ลางสังหรณ์ไม่ดียังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้พูดยาวแล้วไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่าไม่น่าติดอะก็คือถ้าจะให้เรียงลำดับความดีของสี่ใบนี้ ยูกิดีสุดริเวตอันดับสองเอกิวอันดับสามและคีโตอันดับสี่นะ อ้าวแม่ง เกม crash พระเจ้าแปลกๆนะแปลกๆนะ เมื่อกี้ โอ บี เอส ค้างอันนี้เมื่อกี้เกม crash
Oh my god!
โคตรลางไม่ดีเลยอะ งานจะเข้า เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้เราจะไม่ยอม มามาให้ใครสกัดดาวรุ่งเราเด็ดขาด เราต้องไปต่อ อย่ายอมแพ้ แม่งเอ้ย ผมว่ารอบนี้คงไม่มีอะไรค้างเลยนะ ทำไมอยู่ๆเกม crash ได้วะไม่ทันทำอะไรเลย โอเคเปิดแม่งเลยแล้วกัน ไป let's go เดี๋ยวค้างอีกไม่รู้เป็นห่าอะไรในวันนี้ อือหือลางไม่ดีตั้งแต่ โอ บี เอส ค้างแล้วก็อันนี้เกม crash ด้วย มาดูดิว่าจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า ดูดิว่าจะได้ก่อนบ้างปะ โอ้โหเงียบเกิน ตู้นี้ยังไงก็ต้องใส่สุดนะ skill ดีดีทุกวันอะ อันไหนก็ได้บอกเลย บอกเลยว่าอันไหนก็ได้ แม่งเอ้ยใจคอทำด้วยอะไรวะ ไม่ออกก่อนบ้างบ้างเหรอวะฮะ ตู้นี้ไม่มีเลเปียใช่ไหม ไม่มีเลเปียใช่ไหมตัวเนี้ย X เลยแล้วกัน กระบวยมีปะมีรีเบตของดี มาเปิดมารีเบตมาเออรีเบตมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย รีลิสรีคอลเลกชัน มาเว้ยมาแล้วหนึ่ง โลมีเน็ก มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย เมื่อกี้อาจจะเป็นลางบอกเฮ้ยเฮ้ยทองทองทองเมื่อกี้อาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะ อะไรอะ เขาไม่ใช่ Excel อะโอ้โหโลลิกากาก ใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้ อืมนึกว่าจะได้ยูกิอีกใบแหมไม่ใช่รีลิสรีคอแล้วเนี่ย ใบนี้โคตรเจ๋งบอกเลย เพิ่มไฟ damage ให้กับปาร์ตี้อะ Flame Force ครั้งนี้เราใช้ buff ไฟได้แล้วตั้งโอ้โหแต่มันห้าวิเองอะ แต่ว่าเนี้ยแม่งดีเพิ่ม สองจุดห้า เท่ากับตัวที่แท้ทุก ของดีของเด็ด Final Turn ไปกันต่อให้สุด มาแล้วหนึ่งแล้วก็เราต้องได้อีกหนึ่งโคตรดี รู้กันรู้นะว่าเราไม่ควรได้อะไร ในตอนสุดท้ายของ part ที่ห้านะ เรามาได้อันดับสองมาแล้วเหลืออันดับหนึ่ง กับอันดับสามอันดับสี่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ใบเมื่อกี้เพราะว่ามันมันซ้ำมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเราอะ พูดอะไรก็ได้แล้วงานเข้าอีกแล้ว ว่าจะไม่พูดคำนี้แล้วนะ เผลอตลอด เยียบหายไม่ได้อะ ว่าจะไม่พูดอะไรก็ได้นะ ไม่เป็นไรไหนๆก็ไปแล้วไปให้สุด ใบไหนก็ได้ยกเว้นใบที่สองเมื่อกี้ได้มาแล้วไม่เอา <gasps> โอเคนะ โลเนส มาโยกิริโตะต้องมาแล้วล่ะ โยกิโยกิโยกิ เฮ้ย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 ไม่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  no no โอ้ใจคอไม่ดีเลยแม่งเห็นลูกกระบวยขึ้นมาแล้วว่าใจคอไม่ดีนะ ใจเย็นนะ เบาได้เบาเดี๋ยวผมปลดได้รีเบรกเอง รีเบรกผมปลดเองได้ฮะไม่ต้องมาใบที่สองเอาใบอื่นมาเข้าใจ โอ้โหเอาใบอื่นมานะโอเคนะ แม่งเอ้ยจิตใจทำจิตใจใจคอไม่ดีเลยตอนนี้ ประเด็นคือเราได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไง อย่าได้ซ้ำก็พอแล้ว เอาแล้วนะใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้ว เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ no อย่าทำแบบนั้นโอ้ ไอ้เชี่ยพ้องตายนะบอกว่าไอ้สัสเอ้ยมึงทำมาทำเชี่ยอะไรสองใบเนี่ย โอ้ มึงไปอื่นได้แยะมึงมาทำซากอะไรสองอันเนี่ย
บึ้มพ่องตาย
มึงแม่งเอ้ยพูดอะไรก็ได้ปุ๊บแม่งมันมาทันทีเลยวะ เหี้ยจริงเหี้ยจัง แม่ง โอ้ โอ้ หัวจะปวดไปลองใช้กันดีกว่า
本気で行くから。
เอ้ยท่านี้เท่ว่ะ แต่แม่งไกลจังวะ ถ้าเกิดเราใช้ให้โคฮารุใส่มันมันจะใช้ทันไหม ใช่ต้องใช้กับสวิตช์งั้นเราต้องให้โคฮารุใส่
これからどうする？
แต่แต่เราลองใช้เองก่อนก็ได้ เมื่อกี้ทุบน้ำใช่ไหม
本気で行くから。
ไม่ดิไม่ดิ เก็บสแต็กก่อน ตอนนี้ damage สองเท่า บึ้ม ประมาณนี้แต่ว่าเราต้องให้โคฮารุใส่นะ มาดูกันแต่ท่านี้อาจจะทันก็ได้นะท่านี้ช้า
これで終わりよ。
เอานะ
これで終わりよ。
โอเคใช้ทันอยู่ใช้ทันวับ Recollection
本気で行くから。
โคฮารุเข้าไป
これで終わりよ。
ใช้ไม่ทัน ใช้ไม่ทันนะเมื่อกี้ ท่านี้มันไวไป แต่ก็แรงอยู่ ที่ใช้เพียวๆเลยอะ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ โอเควันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเอาไว้เจอกัน See you again next time.
バイバイ。